อีกหนึ่งประเด็นสำคัญในวันนี้นะคะกกต.ก็เดินหน้าขัดขวางการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ค่ะด้วยการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอำนาจการเลื่อนวันเลือกตั้ง นางสาวสุรณีผลทวีผู้อำนวยการสำนักเลขานุการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นะคะยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าสามารถกำหนดวันเลือกตั้งใหม่จากวันที่ 2 กุมภาพันธ์ได้หรือไม่ และถ้าสามารถกำหนดได้เป็นอำนาจขององค์กรใดระหว่างกกต.หรือรัฐบาล ทั้งนี้ตามรัฐธรรมนูญเมื่อมีการยุบสภาต้องมีการเลือกตั้งระหว่าง 45-60 วันแต่กกต.ชุดนี้มีความประสงค์ที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปซึ่งสอดคล้องกับทิศทางของม็อบประชาธิปัตย์ที่อ้างเรื่องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแต่ความต้องการแท้จริงของม็อบคือการยึดอำนาจรัฐมาไว้ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏ เมื่อวานนี้ค่ะนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.เปิดเผยว่าบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดขอยุติการส่งบัตรเลือกตั้งเนื่องจากถูกม็อบประชาธิปัตย์ข่มขู่ว่าจะสร้างความเสียหายให้บริษัทไปรษณีย์ถ้าขนบัตรเลือกตั้งให้กกต.และการถูกยึดบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดชุมพรจะทำให้การจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าในจังหวัดดังกล่าวเป็นไปได้ยากซึ่งถ้าสถานการณ์จะรุนแรงจะปิดการลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งทันที ขณะที่เรื่องของการกู้เงินเพื่อใช้จ่ายในโครงการรับจำนำข้าวจำนวน 130,000 ล้านบาทของคณะรัฐมนตรีนายภุชงค์ก็ระบุว่ากกต.มีมติเป็นเอกฉันท์ว่ากกต.ไม่มีอำนาจพิจารณาว่าการกู้ยืมเงินดังกล่าวเป็นการสร้างผลผูกพันต่อรัฐบาลชุดต่อไปซึ่งขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 181 หรือไม่ แต่เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 181 ไม่ได้ให้อำนาจกกต.พิจารณาในประเด็นนี้